อันนี้คือชุดพิธีเช้าเอ้ยไม่ใช่คือ
อะไรนะ
ชุดพิธีเช้า
อย่างนี้เลย
อ่ะเป็นไงบ้างกับ ที่คอของเรา
ค่ะก็เออ <laughs> สมถาเอ้ย <laughs> คือวันนี้ก็มาร่วมเปิดตัวคอลเลกชัน The Bow ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นในเรื่องของไข่มุกที่เขาอยู่มา100กว่าปีแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้ใส่ในชิ้นที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย ก็เป็นเกียรติมากๆค่ะ สวยมาก แล้วก็มันสามารถเหมือนใส่ได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะคะ มีประดับอัญมณีแบบต่างๆ มารวมกัน แต่ว่าคือร้อยเรียงออกมาแล้วคือดูสวยงามดูละมุนแล้วก็ชอบมากค่ะ
มูลค่าก็คือแบบ สุดๆเลยพี่เบล
ใช่ค่ะ 44 ค่ะ
ใส่แล้วหนักอกหนักใจ
ไม่หนัก ทุกคนจริงๆ
สบาย
คือไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะใน feeling เพราะว่าเหมือนเขาทอมาให้มันเหมือนแบบมันพอดีแล้วก็วางไว้บนแบบเหมือนบนอกเราโดยที่มันไม่ได้รู้สึกแบบ อึดอัดหรืออะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งมันเข้ากับเราดีมาก
ใช่เราชอบมากเลยค่ะ
อันนี้บอกใครครับ
<laughs> สนใจค่ะ มีสปอนเซอร์ไหม <laughs> แต่ว่าก็มีเหมือนแบบ คุณแม่ค่ะที่เป็นเหมือน คนที่อยู่ในงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกว่าเอากลับไปเลยนะลูกเขาให้หนูก็แบบว่าพูดจริงหรือเปล่าคะ <chuckles> หนูเอากลับจริงนะคะ ค่ะ
จริงๆเวลาเลือกเครื่องประดับนี้ให้เหมาะกับเราเบลมีวิธีการเลือกยังไงบ้าง
คือเบลว่าเครื่องประดับในหลาย ๆ แบบก็ คือทุกคนสามารถใส่เครื่องประดับที่หลากหลายได้อะค่ะแล้วก็เครื่องประดับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วย complete look ของเราได้ด้วยให้เหมือนเอ้ยเราจะไป elegant ไปในทางไหนมันก็สามารถบ่งบอกได้อย่างเงี้ยค่ะอืม
ซึ่งถ้าคอลเลกชันนี้เหมาะกับถ้าเป็นอนาคตชุดเจ้าสาวเราเพราะว่ามันเข้าเนอะ
มันไม่ใหญ่ไปใช่ไหมคะ <laughs>
ดูสมมันไม่ใหญ่แต่มันดูสมฐานะเรา
คือโดดเด่นไปไหมคะคุณแม่ <chuckles>
ปกติเลย
มันกระแรงมากสวย
พี่เบลใส่เป็นปกติ
เอาอะเบลว่าเอาไว้ใส่ไปงานแต่งงานของคนอื่นใช
แสดงว่างานแต่งงานข่องเราก็มีอยู่แล้วว่าต้องเป็นแบบไหน
อันนี้เอาไว้ใส่ไปงานของคนอื่นค่ะจบค่ะ <laughs> เบลชอบในเบลดูแคตตาล็อกเขาแล้วเขาใส่ไปด้านหลังได้ด้วยถ้าว่าเออเราชอบใส่แบบชุดแบบเปิดหลังอย่างเงี้ยมีอันนี้ก็น่าจะสวยค่ะ
ก็คือสามารถ mix ได้ใส่ได้ข้างหน้าข้างหลัง
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
หวานแล้วเหรอคะ <chuckles>
ไม่ งั้นพี่ถามเลยรูปนี้มันเก็บสต็อกไว้นานไหมในแฟ้มภาพ
ไม่นานค่ะมันเพิ่งถ่ายวันที่8ที่ผ่านมาค่ะ <chuckles> ก็คือไปงานแต่งงานของเพื่อนคุณวิวซึ่งเบลก็รู้จักด้วยอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วเขาก็มีเหมือนถ่าย photo booth แล้วก็เลยมีโอกาสได้เอามาลงค่ะอืม
ตอนนั้นที่ถ่ายมันมีนัดแนะกันไหมว่าจะเก็บไว้ลงวันพิเศษคือวัน
ไม่มีค่ะก็ถ่ายกันเหมือนถ่ายเก็บเอาไว้เล่นๆขำๆเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะความจริงวันนั้นก็เบลก็ยุ่งมากเหมือนก็ได้เจอกันแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างงี้เองที่จริงค่ะอืม ใช่ค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลยค่ะอืม มีได้ทานข้าวเย็น แป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากที่ตอนแรกก็จะไม่ได้เจอเลยเพราะว่ายุ่งมากทั้งคู่ค่ะ
อย่างย้อนกลับไปในรูปหลายคนมองว่าคุณวินยิ้มแบบ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นการเหมือนถ่ายรูปเล่นกันก็เลยไม่ได้มีการ
ยิ้มไม่ใช่ยิ้มธุรกิจ
act การเกร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เบลก็มองว่าเออแบบเหมือนรูปนี้ก็น่ารักดีเนาะแล้วก็ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะโอกาสนี้ก็ดูเหมาะดีอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าแบบเขาน่ารักอยู่แล้วมันก็รู้สึกว่าดู กลมกล่อมไปหมด
อ๋อเหรอคะ <laughs> ก็เป็นเหมือนแบบเหมือนบรรยากาศ happy happy ละค่ะก็ไปร่วมงานแต่งเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือนัดกันว่าต้องลงรูปนี้ไหมหรือว่ามัน
คือไม่ได้เชิงแบบก็ไม่ได้นัดไม่ได้คุยอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ก็แค่แบบโอ๊ยเออแบบ ลงรูปนี้ดีไหมนะวัน วาเลนไทน์อะไรประมาณนั้นค่ะ
เขินไหมเขินไหม
อืม
วาเลนไทน์ปีเนี้ย
เขิน <chuckles> ก็ไม่นะก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะ
ตอนนี้เราเขินอยู่นะ
<laughs> ก็โดนซักขนาดนี้
เออ
<chuckles>
แต่ว่าแฟนๆเขาก็แบบเม้นแตกแตนนะพี่เบย์
อ๋อค่ะ
น่ารักเหมาะสม
เขาเออ
อืม
เราคิดตามนั้นนะน่ารักเหมาะสม
<laughs> ก็อย่างที่บอกว่าเราก็มองว่าภาพเนี้ยน่ารักดี อย่างงี้ค่ะ
เหมาะสม
เหมาะสมที่จะลงค่ะ
หลายคนก็เลยบอกว่าไม่ต้องตัดต่อแล้ว เจ้าตัวเขาลงให้เลย
<laughs> คือก็แบบเหมือนมีคนเรียกร้องเยอะก็เห็นแหละเห็นแล้วเห็นแล้วกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอื
เวลาที่คนแบบขอให้แบบไป
ม
เรียกร้องอ่ะ
ไหน เรียกร้องให้แบบมีภาพคู่ไปไหนคู่กันอะไรอย่างเงี้ยพออ่านแล้วรู้สึกยังไง
ก็ไม่ได้เหมือนมีโอกาสได้ตามอ่านแบบทั้งหมดขนาดนั้นค่ะแต่ว่าก็เหมือนก็ขอบคุณทุกคนแหละค่ะที่เหมือนเชียร์แล้วก็เหมือนรอชม ค่ะความจริงถ้ามีเวลาว่างก็ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้างค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ลงในสื่อในอะไร
แสดงว่าเรา
แต่สต็อกก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะ
เท่าไร
แต่ภาพยังมีอยู่อีก
<chuckles> ก็มีถ่ายเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ไม่อยากสมมติคนมาถามเราเนี่ยแต่คนไปเม้นของเขาว่าอยากเห็นรูปคู่อยากเห็นรูปคู่เขา
อ๋อค่ะ
ปฏิกิริยาเขาเป็นยังไง
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้เหรอคะ
ใช่ก่อนที่จะลงรูปคู่มาเลยใช่
ก็ไม่ได้คุยกันแหละแบบไม่ได้ทราบว่าเออคิดยังไงอะไรอย่างงี้ค่ะ
แต่ว่าเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีภาพปาปารัสซี่ออกมาอีก
คืออย่างที่บอกไงแบบไปไหนมาไหนก็ไปกันปกติเนี่ยแหละค่ะ
พอเห็นว่าแบบเอ้ยมีภาพของเรา มีคนแอบถ่ายเราอะไรอย่างเงี้ยเขามีแบบ อึดอัดหรือแบบอะไรไหม
เขาเขินไหมเขาชินหรือยังคะ
ไม่ค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็รู้อยู่แล้วแหละถ้าออกไปข้างนอกถ้าคนเห็นก็คนก็อาจจะแบบเหมือน snap snap อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคิดจะปลอมตัวไหม หรือว่าออร่า
<chuckles>
ใส่หมวกใส่แว่น
มัน ออร่าระดับเราสองคนไม่น่าจะปลอมแล้วคนก็
คือมันก็จะมีในวันที่เรารู้สึกไม่มั่นใจอาอย่างงี้แล้วกันว่าโอ้โฮแบบฉันไปออกกำลังกายมาไปอะไรมาก็ใส่หมวกใส่อะไรมันก็ปกติค่ะไม่ได้คิดจะปลอมตัวเพื่อไม่ให้คนจำได้เพียงแต่ว่าแบบเออฉันแบบไม่ได้มั่นใจวันนั้น
รู้สึกไงว่าเดินมา100 เมตรเขาก็ รู้แล้วเนี่ยคือเบลล่า
<chuckles>
ไฮโซวินรู้สึก
อ๋อค่ะ เออก็ไม่อะไรค่ะ <chuckles> ชินแล้วค่ะอืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เขาโพสต์ story และใช้สถานะว่าเป็นแฟน
เรื่องฝุ่นพี่เบล
อ๋อค่ะ
เรื่องฝุ่น
เป็นห่วงแฟนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะคือ
เขาหมายถึงเราไหมอะ
อะไรนะคะ
เขาหมายถึงเราใช่ไหม
คือเราโพสต์อันนั้นเขา <chuckles>
ใช่
ก็เราโพสต์อะไรแล้วเขาก็เถียงไง
เออแล้วเขาก็ re story เราบอกว่าเป็นห่วงแฟน
อือหือ
เขาหมายถึงเบลใช่ไหม
ไม่ก็คือนั่นแหละเบลอะคือลงไว้เพราะว่าเบลรู้สึกว่าเบลเริ่มใช้ชีวิตยากแล้วใช่ไหมเบลทำงาน outdoor เยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนไม่ค่อยได้เห็นความเคลื่อนไหวหรือหน่วยงานหรืออะไรใดๆก็เหมือนลงเพื่อถามอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแล้วก็อยากจะให้เหมือนคนที่ได้เห็นมาร่วมกันแบบตระหนักหรือว่าร่วมกันช่วยกันเท่าที่จะทำได้อันนั้นมันคือเป็น keyword ของเรื่องเรื่องนี้ค่ะซึ่งคุณวิวก็เอาไป repost
แต่คนแบบว่า
ค่ะ
ข้อความที่เขาโพสต์คนไม่ค่อยโฟกัสคนโฟกัสแค่คำคำนั้น
อย่างน้อยก็โดนแชร์ <chuckles> ละกัน
อย่างนั้นก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งเสียง
ใช่ใช่ค่ะแต่หลังจากนั้นก็มีนะคะมีเหมือนคนที่กำลังเหมือนทำเรื่องนี้อยู่เป็นภาคเขาเรียกว่าแบบภาคประชาชนอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาว่าเออแบบขอบคุณมากแล้วก็ถ้ามีโครงการอะไรที่สามารถทำร่วมกันได้ก็อยากให้ทำร่วมกันซึ่งตัวเบลก็สนใจเพราะเบลอยากให้เนาะมันแบบเออมีอะไรที่เกิดขึ้นบ้างเพราะรู้สึกว่ายิ่งปีนี้ยิ่งหนักขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย
อันงั้นก่อนจะไปถึงฝุ่นกลับมาเรื่องแฟนก่อนแป๊บนึงเรารู้สึกไงกับคำนั้นที่เขาพิมพ์แบบ
Status นี้ใช้แล้วใช่ไหมคะเป็นแบบ
เหมือนเป็นการเปิดตัว ว่าเป็นแฟน
เป็นแฟนแล้ว
คือมันไม่ได้ว่าแบบเปิดตัวหรือไม่เปิดตัวอะไรแต่ว่ามันเป็นเหมือนคำปกติที่ เหมือนเขาก็เรียกกันอย่างงี้ค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาค่ะ
แล้วเราเรียกไหม แล้วเราเรียกไหมอ่ะเขาเรียกแล้วเราเรียกไหมอ่ะ
เรียก กันเองเงียบๆ <chuckles> กริบ
ก็คือไม่ติด
<laughs>
ไม่ติด
ก็ไม่ได้ติดก็พูดอยู่แล้วว่าไม่ได้ติด
แล้วตอนเบลเห็นเบลรู้สึกไงพอเขา
ค่ะ
re story อันนั้นของเราเรื่องฝุ่น
ไม่คือเราอะไม่ได้โฟกัสแบบที่ทุกคนโฟกัสเราแค่คิดว่าเออเดี๋ยวคนก็คงแชร์ออกไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างฝุ่นมันมีผลกระทบยังไงบ้างครับพี่เบลขากับการใช้ชีวิต
ค่ะ สุดยอดเลยค่ะเพราะว่าเบลอะทำงาน outdoor เยอะแล้วมันเป็นอะไรที่เหมือนเบลสังเกตนะคะถ้าเบลได้ไปแบบปริมณฑลหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลจะได้กลิ่นเผาทุกวันทุกครั้งอย่างเงี้ยแต่เบลก็เชื่อว่ามันก็มีแบบหลายๆองค์ประกอบมารวมกันเพียงแต่ว่าคือถ้า ส่วนไหนที่เราคือเหมือนจะช่วยกันได้หรือลดได้หรือว่าทำให้มันดีขึ้นหรือมีมาตรการอะไรแบบร่วมกันเบลก็คิดว่าน่าจะดีสำหรับส่วนรวมด้วยค่ะ
อันนั้นใน part ของเบลเองเบลดูแลตัวเองไงเพราะว่าด้วยความที่เราต้องเจอ
ก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันแบบทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่จะทำได้มีแบบเหมือนดื่มน้ำสมุนไพรกินวิตามินรวมถึงแบบใช้อะไรเท่าที่จะใช้ได้เพื่อมันเป็นการแบบเหมือนป้องกันแต่ว่าเบลก็มองว่ามันเป็นการป้องกันที่ปลายเหตุถ้าแบบเราสามารถแก้อะไรได้ที่ต้นเหตุหรือว่าร่วมกันน่ะก็น่าจะดีค่ะ
หลายคนก็บอกว่า ขอบคุณพี่เบลที่ออกมา call out เพราะว่าเราเป็นเหมือนแบบตัวแทนของคนมีชื่อเสียง
อ๋อค่ะ
เสียงมันดังกว่าคนปกติ
อ๋อค่ะคือก็อยากจะบอกว่าก็เป็นเหมือนคนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันล่ะค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าในอนาคตถ้ามีโครงการหรืออะไรก็ใช่ก็อยากจะทำแล้วก็อยากจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่จะช่วยรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากแบบพี่ๆน้องๆทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เบลซ้ายมือ
ได้ค่ะ
พี่เบลบอก ไปก่อนนะ ยัง
แพ้ค่ะ อีกทีนะ